ช่วงนี้ก็มีภาพโมเมนต์ที่ดีต่อใจมาให้เห็นกันอยู่บ่อยๆ ค่ะสำหรับคู่รักดีต่อใจ แอฟทักษอรกับหวานใจหนุ่มรุ่นน้องอย่างนนกุลชานนท์ค่ะ โดยเฉพาะโมเมนต์สุดอบอุ่นที่อยู่ด้วยกันพร้อมหน้าสองครอบครัวของทั้งคู่ ผลัดกันไปมาหาสู่กัน โดยล่าสุดแม่แอฟก็ได้ตอกย้ำความฟินไปออกรายการแฉค่ะ ได้มีการพูดถึงหวานใจนนกุล โดยแม่แอฟบอกว่านนกุลเป็นคนที่จริงจังมากๆ มี plan ในชีวิต ความรู้สึกในตอนนี้คือ happy สุดๆ ถามถึงช่วงที่ถ่ายละครเรื่องแค้นที่ตนเองเครียดมาก ก็มีนนกุลคอยให้คำปรึกษาเป็นอีกหนึ่งกำลังใจเบื้องหลังในความสำเร็จค่ะ ถามว่าทำไมผู้ชายคนนี้ถึงทำลายกำแพงได้ เจ้าตัวตอบว่าอาจจะเป็นเพราะเรารู้สึกสบายใจปลอดภัย เขาเป็นคนที่คิดรอบคอบและปลอดภัย อีกอย่างเขาเป็นคนพูดตรงๆ ได้ฟังแบบนี้เชื่อว่านนกุลคงยิ้มแก้มปริแน่นอนค่ะ ซึ่งนนกุลเขาก็ได้ลง ไอ จี Story เพลงแอบมองเธออยู่นะจ๊ะ กำลังชมแม่แอฟทักษอรในรายการแฉอยู่ด้วย ด้านแม่แอฟเองก็มารีสตอรี่กลับพร้อมเขียนข้อความระบุว่า บอกแล้วว่าพรุ่งนี้ถ่ายเช้าไม่ต้องดู แต่ก็ขอบคุณนะคะ เรียกว่าก็เป็นหนึ่งโมเมนต์สุดน่ารัก เขาดูแลใส่ใจกันดีมากๆค่ะ ใครยังไม่ได้ฟังบทสัมภาษณ์ฟินๆเส้นทางรักของแอฟทักษอรกับนนกุลก็สามารถไปย้อนฟังกันได้ในรายการแฉนะคะ ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ